สิ่งที่น่าสนใจนะครับของคำสัมภาษณ์ของ Vitalik Buterin เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเทคนิคดูง่ายๆว่า Stable Coin ตัวไหนนะครับจะแข็งแกร่งและไม่ล่มสลายแบบ UST แบบง่ายๆ ฉะนั้นต้องเป็น Stable Coin แบบไหนนะครับและมีการรองรับวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ผมขอมาสรุปข้อความสั้นๆนะครับของ Vitalik Buterin ที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับ UST นะครับว่าเหรียญ Stable Coin ตัวไหนนะครับที่จะไม่ล่มสลายแบบ UST นั่นเอง เอาแหละนะครับเหรียญ UST ก็เป็น Stable Coin ของ Luna ใช่ไหม แล้วก็มีอัลกอริทึมที่ผูกโยงกันนะครับรวมถึงสินทรัพย์อย่างเช่น Bitcoin ทำให้เกิดการล่มสลายถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับผมขอไม่ท้าความตรงนี้นะครับลองไปติดตามข้อมูลตรงอื่นได้นะครับเขาบอกว่า Buterin นะครับได้เขียนใน Twitter นะครับได้บอกว่า Stable Coin ยังคงมีศักยภาพแม้ว่าหลายๆตัวอยู่ในปัจจุบันนะครับมีข้อบกพร่องนะครับและถึงคราวที่ล่มสลายในที่สุดคือมีโอกาสนะครับแต่เขาก็มองนะครับว่าเนี่ยไม่ใช่การ booster ของ Stable Coin หรือลัทธิ Doomism นะครับของ Stable Coin แต่เป็นการกลับไปสู่การติดตามตามหลักการนะครับในการวิเคราะห์เขายกตัวอย่างเหรียญหนึ่งที่ชื่อว่า Line นะครับเป็น Stable Coin ที่เป็นตัวอย่างของ Stable Coin นะครับที่สามารถที่จะอยู่ของมันเป็นเอกเทศนะครับไม่ผูกกับพวกสินทรัพย์หรือเงินสกุล fiat นะครับฉะนั้นพร้อมใช้อัลกอริทึมนะครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยได้ด้วยที่เป็นอัตราอัตโนมัตินะครับเพื่อต่อต้านการหลุด peg นั่นเองนะครับและราคาของ depeg ก็จะคงอยู่ไว้ได้แน่นอนเอาฉะนั้น Line นะครับก็เป็นอีกสกุลหนึ่งที่ผูกกับสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับที่เป็นตัวอื่นอย่างเช่น DAI นะครับก็ผูกกับ Ethereum นะครับแล้วก็มีเหรียญมาก่อนคือ ไซ ผูกไว้กับดอลลาร์นะครับพอดอลลาร์มันอ่อนค่ามากๆตอนช่วงที่มันมีการแจกเงินนะครับเรื่องของการพิมพ์เงินแล้วก็แจกเงินให้กับประชาชนนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามากเขาจึงเปลี่ยนอัลกอริทึมนะครับว่าเขากำหนดนะครับว่าไอ้สินทรัพย์ตัวนี้นะครับจะเอาอะไรสินทรัพย์ค้ำประกันกับกับทรายนะครับแทนที่จะใช้เงินดอลลาร์หรืออาจจะใช้เงินดอลลาร์บางจังหวะก็ได้นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนสินทรัพย์ไปมานะครับตามอิสระตามที่ดาวเขากำหนดเอาไว้นะครับในช่วงนั้น ฉะนั้นรายเป็นแบบเดียวกันนะครับที่เป็นบทเรียนได้ดีนะครับดังนั้นเขาบอกว่าเขาจะให้มุมมองทั้งสองอย่างด้วยกันนะครับว่า Stable Coin ตัวไหนนะครับเป็น Stable Coin ที่จะไม่ล่มสลายแบบ UST นั่นเองนะครับเขาบอกว่าอย่างแรกนะครับก็คือว่าสามารถที่จะดึงมูลค่าออกจากสินทรัพย์ได้หากิจกรรมทางการตลาดของมันลดลงใกล้ศูนย์นะครับฉะนั้น Buterin ได้กล่าวนะครับตรงนี้ว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์โครงสร้างของ Luna นะครับที่จะรักษาอุปสงค์หากไม่มีสิ่งนี้ Stable Coin จะล่มสลายนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าประการแรกที่สุดนะครับการล่มสลายคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยการอัตราดอกเบี้ยนะครับของเหรียญ Luna เนี่ยให้มากเกินไปนะครับให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถ้าเกิดในการทำธุรกิจมันไม่สามารถให้ดอกเบี้ยได้แบบนี้เคยเกิดกับเหรียญไหนไหมนะครับที่อยู่บนอของ staking ของ Binance เป็นเหรียญหนึ่งนะครับของ Binance นะครับผมขอไม่ระบุเหรียญละกันนะครับให้ดอกเบี้ยถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่งไตรมาสนะครับซึ่งจะมีการไล่นะครับว่าเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่สองเดือนได้เท่าไหร่สามเดือนได้เท่าไหร่ เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเสร็จแล้ว พอให้ไปมากๆนะครับผลปรากฏว่า ไอตัวเกมอะนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอะ เกิดการ หมดเทรนนะครับและหลังจากนั้น ตัวเหรียญเนี้ยราคาร่วงลงทันที นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นความเสี่ยงนะครับของการได้ดอกเบี้ยถึงขนาดนี้เลย นะครับฉะนั้นในโลกของคริปโตเป็นเหมือนกันนะหลายเหรียญเนี่ยระดมทุนอย่างรุนแรงเลยนะครับให้ดอกเบี้ยอย่างมากเลยเขาบอกว่าดอกเบี้ยควรจะให้ อย่างน้อยเนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นโจทย์แรกที่สินทรัพย์เนี่ยควรจะทำนะครับ Stable Coin ควรจะทำนะครับควรจะให้ดอกเบี้ยน้อยหน่อยที่สองนะครับคือมีการควบคุมอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับคืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมได้นะครับหมายความว่าบางจังหวะเนี่ยมันอาจจะปรับลงดอกเบี้ยเหลือศูนย์เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดสภาพคล่องไม่ดีและธุรกิจไม่ดีนะครับสามารถปรับได้เลยนะครับงั้นสิ่งที่ Vitalik บอกไว้อันแรกเนี่ยคือ อ่าจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งค่าไว้น้อยๆก่อน เราค่อยปรับขึ้นนะครับตามความสมควร นะครับเพราะว่า อ่ามันจะดูเหมือนไม่เป็นการหลอกนักลงทุนมากเกินไปนะครับที่จะเข้าไปและสูญเสียมูลค่ามากฉะนั้นต้องทำให้นักลงทุนเข้าใจก่อนนะครับว่าความเสี่ยงคืออะไรและค่อยเข้าไปลงทุนและค่อยๆเพิ่มอัตราการลงทุนให้กับนักลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับปรับเปลี่ยนมูลค่าปรับเปลี่ยนสภาพคล่องต่างๆนะครับให้มันดีขึ้นด้วยเอาแหละนะครับข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับสิ่งที่ Vitalik Buterin ได้นำเสนอจริงๆถ้าเกิดอ่านใน สยามบล็อกเชนก็น่าจะเป็นข้อสรุปที่ยากกว่านี้นะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ทางช่องของเราได้นำเสนอนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่ม อ่า LUNA ด้วย ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และเราก็มีสปอนเซอร์หนึ่งตัวชื่อ เอ็ม ซี Miner Service ใครสนใจเกี่ยวกับการขุดคริปโตคริปโตนะครับ หรือเครื่องขุด หรือว่าจะฝากซ่อมก็ได้นะครับ เราก็ฝากขุดก็ได้นะครับ ก็ลองทักมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Where Kay's been playing around with the birdcage.
Yeah.
Yeah, find some round.
Okay, and just measure how
Long the, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.